1 อาทิตย์ผ่านไป โรยรา เดี๋ยวมันขึ้นอีกได้ปีหน้า นี่ขึ้นอยู่หม่องเก่านี่แหละ คือเห็ดปวก อุ้ย ตอนี้สวย ดอกเห็ดนี้สวย มาอีกแล้ว ตอใหม่จ้านี่ เพิ่งขึ้น เห็ดจ้า เห็ดจ้า เห็ดเด้อ 10 บาท 10 บาท ว้า นี่แหละ ตอนี้แหละ เกือบปากแตก ดูโรยแล้วนะ โรย ดูตอนี้ ลาก่อน เจอกันปีหน้า มันดูนี่ ดูนี่ โรยแล้วดู โรยแล้วจ้า อุ้ย ดอกยังใหญ่ จ้าเอ เธอ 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 ปีหน้ามันจะออกอีกเด้นี่ ดูเขาเตะหมดตุยเลย ก็เป็นเห็ดปวกเนาะ ขายได้หลายพันเด้นี่ ดูล่ะ เป็นกระต้นนี่เลย สวยๆ